เฮ้ยภาษีก็นำหน้าไปก่อนเลยหนาวแห้ง
มาเด้อหนาวเลย
<laughs> ของของคนเฉากับไม่เฉาเธอ
พ้นนั่นนี่บ่ได้เศร้าง่ายนะ
เมื่อคืน
เออแล้วเมื่อคืนอยู่แล้ว
อย่าเล่นไปคืน สบายดีทุกคน ดีครับตัวช่องบ่าวภูไทวันนี้ก็เดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า วันนี้ฝนตกพี่น้องเลย ฝนตกก็ต้องต้องได้ไปเพราะว่าเรา เคยหาคบหากินแบบนี้ได้ทุกคน เขาก็สู้เพื่อครอบครัว อ่ะกลับไปรู้นำกันว่าพวกเราสิ โชคสิมานเพิ่มมันกลับมาครับ ในพานซีเพิ่นพุ่น ในพานซีมันก็สู้เพื่อครอบครัวก็ได้ทุกคนเลยฝนตกก็มีอยู่ เพิ่นเพิ่นก็ สบายดีผ่านซี
สวัสดี สวัสดีคือเก่าสวัสดี
เนี่ยเหรอ
อ่ะ
ฝนตกก็ได้ไปเป็นบ่
ฝนตกก็เลยไปเพื่อของเพื่อเฮา
แน่นั่นแหละได้ลูกได้หมีเห็นบ่
แม่นแม่น
ต้องได้สู้เพื่อเขาแล้วเพราะว่า
แม่น
เอาเข้ามาแล้วดิ
แม่นแม่นแม่น
เราต้องเล่นกับฮกุม
จำเป็นแหละปะ
<laughs> อ่ะลุยลุยลุย แต่ที่ละสมควรสองคนกับตัวน้อง ฝนตกก็พากันไป แล้วจะไปทางเหนือแล้วมันนี่นะ สุดแล้วแต่ในผ่านที่เป็นพาไป นี่เอากลับมาฮอตครึ่งทางเลย ลุยห้วยลุยห้อง น้ำห้วยอ้อเมื่อกี้นี่กะ อ๋อ ดินไม่เจอแล้วมันนี่ ป่าหอยไปสุนี่เนี่ยห่างจากหมู่บ้านประมาณ เจ็ดแปดลักทุกคนไปไม่ไกลไปเลยเนื่องจากว่าฝนตกช่วงนี้นะ ว่าจะไปไกลอยู่แต่ว่ายัน งาไม้หักทับโพทุกคนเลยช่วงนี้พายุเข้าช่วงนี้นะ อ่ะกลับไปติดตามกันว่า พวกข้ากับ ในผ่านซี จะได้เพื่อกิน โชคชิมานเพื่อทุกคนเลย กลับไปรุ่นนำกัน <laughs> ปอโตผ่านสี นี่เด้อเบิ่งพ้นคือมานั่งห้านั่งเฮานี่
จังหวะเด้
ฮะ
จังหวะแล้วคนรักเขาเลยเลย
นี่เพื่อเป็นแป่นทางหน้านี่
ให้ให้เขา
นี่ แวะอยู่ที่เขาเป็นเพื่อ
บอกเขาไม่เถียงผมแพ้อีพีแล้วเว้ย
เบิ่งดูเบิ่งดู ได้ไปเทงเขา
ได้ได้ได้แพ้แล้วเนาะ
นี่โอ้แวะเดี๋ยวก่อนแวะเดี๋ยวก่อน
เนาะ
เออ แวะเลยจึงว่ากันเบิ่ง อ้าตัวพี่น้องเว้ย พุ่น จุดหมายว่าว่าเฮาสิไปนะ เดี๋ยวเด้อว่าพ้นทางแน่แก
คุณจอมผู้แล้วเว้ย
เออ เอาไปเทกันพี่น้องหนาวเลย <laughs> มีใบเลย ใบพักผ่อนอยู่เทก่อนแล้วก็จึงปรึกษากันเมื่อกับในผ่านซีเพิ่นสิไปต่อหรือว่าสิหากินแถวนี้ อ่ะไปอยู่พักผ่อนน้ำภาษีเนาะ ไปที่ว่ากันเมื่อเนาะ โอ้เขาให้เขาที่งามมาเลย ไปที่จอมผูเลย เฮ้ยภาษีก็นำหน้าไปก่อนเลยหนาวแห้ง
มาเด้อหนาวเลย
<laughs> หากินช่วงนี้ลำบากแน่พี่น้องเลย ยามพายามพ้นมันก็มิติแล้ว ยามพายามหนายามนี้นะ อ้าวขอผักเสาพ้นเด้อ อย่าหาอย่าหาเด้อลูกหลานขอ
โอ้
ผักชนนะ
คนพอพักผ่อนพักผ่อนเลย
เออขอผักพอเลย
ตอนเช้าผมเช้าผมแน่
ป้าโต้ไปคือหอยผักซีเว้ย
เอาเข้ายากเลยวันนี้แกนะได้วัน
ขาดมาเลย
ครับอะไร
เออ ของเวทของแก้วเพิ่ม ก็โตเขาให้พอดีเนาะงามเลยพันสิ
แน่นอน
เราหามาแต่งเรื่องมาตัด อะไรเลย เข้าไม่ได้
ลองสอบดูมีบ่ล่ะ
มีเต็มเครื่องเพื่อเหิน อ่ะแหกโพอย่าบ่เนาะรุดมึงเด้อเอาได้เพิ่มมา
ลองเบิ่ง
เขาซานเกิดเป็นโหน่ซะแล้วก็แต่เออไปหากินมา เขาได้ไปหากินกับเขาอะไรไหม เขาซานนั่นแหละเขาเออสุกๆนั่นแหละ
อืม เสียงน้ำตก เสียงน้ำไหลแห้งข้างนอก
อ่ะพวกเขาก็ปรึกษาหารือกันทุกคน ที่อยู่นี่แหละไปสิหากินแถวนี้แหละ ว่าสิไปต่อก็คือเห็นนำกันนะทุกคนเลย ฝนตกพายุเฮาอีกช่วงซัมเมอร์บ่ถึงเช้านะถ้าเฮาสิไปต่อกัน ยานเชียง หนึ่ง ไม่ หักทับโฮทุกคนซ้อมมากะ น้ำลายน้ำห้วยลายบ่เฮาสิไปยังมี ห้วยใหญ่อีก ห้วยหนึงอะนะก็เลยเว้ากันข้างในแล้วว่าสิอยู่นี่แหละหากินอยู่นี่แหละ นี่เด้อบ่เสียอยู่นี่เนาะเนาะ
เยอะเลยนะไม่บ่ได้
เออ
หากินขี้หมายขี้สวนมันสักสิมานประมาณ
เออได้อีดอกเห็นบ่นี่แถวนี้ก็เป็นป่าอยู่ทุกคนเลย นะคาราไม่ได้แต่แท้กะเนาะมันต้นเขาก็ได้โยนนี่ <laughs> นะครับหาเลาะเอามาแต่งแค่นี้แหละทุกคนเลย หาเคาะนะเขาเจ้าไปแล้ว โอ้โหพี่น้องเอ้ย ฝ่าบางพ้นเนี่ยคือสิ มีเสาง่ายแหละ พอครับเดี๋ยวผ่านซีว่าสิไป เพิกกระห้องกินมาก้อ คือสิไม่คือเลยคน <laughs> บางคนนะ ยังเอาน้ำอยู่ อ๋อนี่ก็สิ หาเลาะ เก็บเนาะเป็นต้นนี่ มาปั้นข้าวก่อนทุกคนแต่การตอนแรงถือว่ากันเมื่อหรือว่ามื้อเช้า ถ้ารัดเช้า เท่ากัน ถ้าว่าตอนแรกนี่คนเอิ้นก็จะ ออกไปหาการกับเบาซีเพิ่น พุ่นผู้นู่นพุ่น เพราะว่าผู้นู่นนั่นนั้นก็บอกก็ลายจะว่าบางออก หากินตอนแรง คนก็ นี่เช้าจังเธอเนาะฝันสี
แม่น
ตกได้ตกดีแฮงเลย อ้าวมันเฮาก็สิมา ปั้นเข้าเด้อคนเลย เบาซีเพิ่น เก็บผักมาเมื่อกี้นี่ อาคอเนี่ยเป็นต้นเขา แต่ต้นแรงมาถึงว่ากันเมื่อ เดี๋ยวเลยยากะ เออคนสาวกับพี่เขาเธอ ตอนแรกเขาสิไปหาการลงทุนเนาะ
แม่น
คนนั้นนี่คืออยู่ได้ โอ้ย อาบเสีย
อืม เอาเอาส่วนนี้สิ อืม
ดูจะบ่ ดูจะบ่ อ่ะ เออไปจะเลย เอาเอาไม่มีซะ ไปเยอะ
เออ
เอ้
แน่ แน่
นี่ กินตัวนี้ไปก่อนพี่น้องเลย ตอนแรกจะมากันเมื่อนะผ่านนอ
แม่น ตอนแรกจะว่ากันไหม
เออพูดละคาถาตอนแรกถ้าว่าเพิ่นเอิญ กับในผ่านซีจะพา เป็นไปหาการนะพุ่นเพราะว่าในผ่านซีพอกบมันก่อลายมัน เป็นมาสึกก่อนนี่
แม่นก็กงบก
ก็กบกกันบ่
แม่นหมูป่าเป็นหนู
หมูป่า หมูป่ากับบ้าง
แม่นแม่น
บ้างมากขนาด
แม่น
มังกรนะ อ่ะการติดตามกันต่อทุกคน ว่ามันจะเป็นแบบเลย ตอนนี้ครับ ปันเข้าก่อน โลพัก <laughs> โลพัก ผ่านซีเป็นมากขนาดผักเองนะ <laughs> ถ้ามาได้ก็เขากระแตเพื่อกับมิกินในเก้าทุกคนเลยเพิ่นเมื่อตอนต้นเมย์เพิ่นตอนนั้นเพิ่นมักนะผ่านซีนี่เป็นผักเป็นหญ้าเป็นหน่อไม้เพิ่นแห้งมัก
ก็ ถ้ามักซาลี่มาต้มนี่นะ ต้มต้มหวานต้มเอ๊ะยังเห็นไปใส่บ่ได้ฝนตกนี่
เขาให้เขาให้ยูซุกเพิ่นแกงโจ้ ไม่เก่า คนคนเขาให้เขาหนาเนี่ย
อืม
มือไปแล้วแกงโจ้เอาแห้งอะไรแบบ แกงโจ้แบบ แกงน้ำหวานนั่นแหละแต่ว่าคุ้น มีมาอื้อ เพื่อมัน
อืม
แล้วก็ เพื่อเอิดเพื่อเสังผู
อ่า
เสังผูครับ
อืม
ที่มะพร้าว ต้มมาด้วยกันเลยเก็บคุ้น
โอ้ภาษาลาวเขาฮ้องกันน่ะต้มหวาน
คุณหอดแห้ง ผมว่า
ชาวไทยต้มโจ๊ก
เออเก่งโจ้
แกงโจ๊ก ผัก
ฝนตกเล่นนี่ไม่เฉิดนอนก้อนเมฆเพื่อนดอกอ่ะผ่านซีดอก
เหนียวเลยเขาก็
เขาเขาเป็นมาแบบนี้
เขาก็จักเว้าขนาดนั้นแหละตัวบ่เว้าแนวนั้น
อ้าวเอาก็มาก็มาเพราะ เพราะลูกโคไม่เห็นแล้วทำมาเนี่ยกันเลย ก็โคโคแล้วอืม เจ็บพงก็ ของพวกเอิ้นกันเอ้ยเธอบ่สิ
เนาะ นี่คือว่าเอาหมดมือเลย โหดหายเลย
บัดนอนจะเหินก็ว่า แจ้งอยู่
เสียงกับบางเช้าบางอันหกเจ็ดโมงซื่อติ
เอามาป่า มืดครึ้ม
บางหกเจ็ด
อ่า
บางหกเจ็ดโมงคือว่าสิบ่พ้นเนาะ ปรึกษากันมาแบบ เอาจนขำรถมันโหดเลย
<laughs> คือว่าเสียเอิ้นเฮิดบาทจักสองบาทเนาะพอได้ขึ้นไปรถก็ห่ออยู่ถึง
อืม
อืม เจียว เจียวดำผักเจียวที่ซุป
อืม
เบิดเท่านั้น
เฮ็ดกับผัก <laughs> ได้ปลาเลยมะเขือเนาะ ผักอยู่
ว่าแช่หมองหมองก็ดื้อว่ะ จะมึงนำ
อืม
อ่ะกินจะทานเอ้ย พักน้ำกันได้สัตว์ลังเมืองเลยโดยเงียงโดยลาน พอนอนในเทงเด้อคืนนี้เด้อ มากันสองคนคืนนี้ วันนี้กะ การตอนแรกก็เฮ้อเพิ่นเอิ้นแน่โบราณสิบห้ากบเขากินกับชกประมาณ มาเด้อข้าวกินนั่นเหมือนกัน อาหารเที่ยงสี่โมง สี่โมงแรง
ลงฟ้าลงฟ้าเนาะ
พวกเริ่มแจ้งมาเนาะ
เออน่ะก็ให้เนาะ ก็ได้หาการนกการหนู
อืม เอาไปสิกิน
อืม
กินตัวนี้ไปก่อน แบ่งว่ากันมา อืม ผักกับเบิร์ดเชยผักอ่ะ
อืม
เอาเลยกินเลย
มาแน่ <laughs> ไว้หมดแล้วได้สี่โมง คิดว่าสี่โมงเนี่ยเราสวยฮะ
ผักไปที่เขา <laughs> ผักกันนี่พ้น ของคนเสากันไม่เท่าเธอ
พ้นอันนี้บ่ได้เศร้าง่ายเลย
เมื่อคืน
เออเอามาคืนอยู่แล้ว
อย่าเล่นไปคืนฮะ นอนเนาะเพราะฉะนั้นเนาะ
จะเป็น
ก็เป็นแล้ว
จะเป็นเลย
แน่มันแล้วเนาะ
เมื่อเมียลูกเมียเขาก็เข้าใจอยู่ดอกฝนตก มันยังบ่
อ่าถ้าว่าตอนดึกมันมีเสาเออบ่
อืม
แต่คนเสาอีกแบบพออุ้ยนิดนึงหลุยนะไม่ยานดอก ทำแบบนี้เข้าไปกับได้คือเก่า
ตักวอกค่ะคนดู
หนึ่งชัดไม่อ้อกับเครื่องเขาก็ยิงไม่ได้ มันเตะเด้
อืม
นี่หอซีไปกะ เตะมันอยู่บ้านนอนแล้ว
ได้นอนได้ไปใส่บ่ได้เนี่ย ฝนมันยังบ่เศร้าตกโอ้ย
เออ กาว่าพ้นสิเสาตกว่าจะไปหาการกลางคืนกันแล้ว ยังตกอำนำอยู่
แม่น
นี่ <laughs> มัดอู้ชื่ออาเทงเลยทุกคนเด้อ
มัดก็ซ้ำกับบ่มัดนอนน้ำพื้นไปเนี่ย
เออ โอ้ไข่ก้อดอเอา
อืม
เดี๋ยวเด้อเห่า
แม่น
หางเบิ่งเนาะ
ฟังเบิ่งตอนเลิกๆลองเบิ่ง
หาเบิ่งตอนเด็กเนาะจึงออกไปหากินเนาะครับว่าพ้นเสาอะไปได้พ้นเสาได้ไม่อยู่เลยเนาะ
แม่น ถ้าว่า แม่นแม่นถ้าฝนเช้ามันไปได้
โอเค
มาหากินได้มื้อ
<laughs> เอากับถ้าเบิ่งตอนสีเด็กๆเอทุกคนถ้าเพิ่นเอิ้นกับพวกเขาก็สิ ออกไปหาการ กับถ้าติดตามกันอีกเทื่อนึงทุกคน วันนี้ก็สินอนพักผ่อนแล้ววันนี้ นอนพักผ่อนถ้าว่าสิไปก็ไปไม่ได้ทุกคนเลยฝนตก
ม่วนนี่เนาะ
โอ้ก็เป็นนั่น
ตอน อะไร
นอนทางเสียงนะเสียงน้ำห้วยไล่เสียงคน
เออเนี่ยตัวเก่าเขาไปนอนหน้าเห็นบ่ ไปนอนฟังกันเขาแกเราพื้นไปนำฟังเสียงกัน น้ำตกจากทางหน้าหัว
เออ
น้ำตกทาง แม่นน้ำตกทางหน้าเนาะวันวัน กับเสียงกบเสียงเขียดเนี่ยเด้อ
เออเพราะฉะนั้น
ว่าถ้ามีวิทยุห่างมันนึงปะไปข้างหูนี่
เออ
ฟังแต่ละ
เชเชกัน
เออ
ดืดดืดบัดสัญญาณได้แน่ไม่ได้แน่นะ
เออ แม่นเลย
ขอขอไอ้ได้
เออ แต่ก็ก็ก็
คักอะไรกันนะ
เออ
นี่ บอซีเพิ่นว่า แมงเม่าอ้อนี่ กบอ้อเห็นบ่
อืม
แม่นบ่
แม่นแม่น
ฮะ
กบป่า
กบป่า
แม่นกบหวานออกทุกมื้อ
ป่ากบป่ากับกับกบบ้านมันมันแตกต่างกันเลยเหรอ
โอ้แตกต่างเลย
ฮะ
กบป่านี่
มาสิสร้างว่าวเจ้ากันสร้างขึ้นอ่ะ
กบ กบหวานนี่มันสิตุยกว่า
ว่า
แม่น
อ่ะทุกคนบรรยากาศพวกเราก็สินอนพักผ่อนก่อน น้อยเด้งค่ะถ้าว่าพ้นเอิญพ้นเสาร์ก็สิออกไปหาการ อ่ะอันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนกันเพื่อห้องเบิ่งกับเขาว่าบ่กับเจออะไร ถ้าภาพก็เลยขอไปอะไรเจอกันคลิปหน้าเลยว่าเจอกันมื้ออื่นเช้าว่าพวกเราสิโชคสิมานเพื่อกะ ฝากติดตามชม สบายดี